이 건강과 아름다움을 전달하고 계신 한수진 강사님 모셔보도록 하겠습니다.
ครับก็วิทยากรท่านแรกครับท่านจะพบกับคุณฮันซูจินครับท่านเป็นอดีตนะครับเทรนเนอร์เกี่ยวกับโยคะนะครับแต่ตอนนี้นะครับเปลี่ยนมาทำเป็น Synergy นะครับแล้วก็ถ่ายทอดนะในเรื่องของ สุขภาพดีนะครับสอนให้ถ่ายทอดความรู้ให้คนนะได้มีสุขภาพดีครับเรามาพบกับท่านได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกท่านดิฉันฮันซูจินวันนี้ได้รับมอบหมายมา training ในเรื่องของการ รูปแบบการใช้ผลิตภัณฑ์นะครับมาถ่ายทอดในเรื่องของข้อมูลให้กับทุกท่านค่ะ ครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับที่ได้พบกับทุกท่านนะครับก็แต่จะพยายามนะครับตั้งใจแล้วก็ถ่ายทอดข้อมูลนะครับให้ได้ละเอียดที่สุดนะครับ อันดับแรกเลยครับก็จะเป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวเด่นๆครับที่ส่วนมากพวกเราจะมักจะนำไปถ่ายทอดให้กับลูกค้านะครับเนี่ยอันดับแรกครับอยากให้ทุกท่านนะครับ ตั้งวัตถุประสงค์ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนครับในการไปพบลูกค้านะครับเนี่ย ครับก็คิดว่านะครับ เป้าหมายคืออะไรนะครับเป้าหมายวัตถุประสงค์ในการไปพบลูกค้าบางทีอาจจะเริ่มจากผลิตภัณฑ์ตัวเล็กๆตัวย่อยๆนะครับซึ่งอาจจะ มีไม่กี่ชิ้นก็ตามนะครับแต่เราไปพบลูกค้าเราไปสร้างลูกค้าเราไปสร้างมงกุฎแล้วเราก็ไปสร้างนักธุรกิจใช่ไหมล่ะครับเนี่ย ครับอันดับแรกเลยครับตัว Peppermint Oil ครับ ครับอันนี้จะเป็นเรื่องของการนำเปปเปอร์มินต์ไปใช้นะครับเนี่ย ครับคุณสมบัตินะครับข้อดีของการนำเปปเปอร์มินต์ไปใช้ก็ตามที่เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังศีรษะปากไหล่คอเอวนะครับถ้าใช้ในการช่วยซักคราบคราบเปื้อนเวลาซักผ้านะครับยุงกัดนวดนะครับเนี่ย ครับไม่ว่าจะเป็นนะครับความหลากหลายในการนำหยิบยกไปใช้นะครับเวลาปวดหัวนะครับหรือเวลาง่วงในขณะที่ท่านขับรถนะครับหรือเอาไปผสมนะครับเป็นชาเปปเปอร์มินต์ก็ดีนะครับหรือช่วงนี้ครับโควิดกำลังยังระบาดอยู่นะครับก็ให้หยดในมาสก์นะครับแล้วก็ คาดที่หน้าก็จะลดกลิ่นปากตัวเองกลิ่นเหม็นได้นะครับเนี่ย แล้วก็ยังมีอีกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทานวดบริเวณที่ปวดนะครับไหล่นะครับหลังนะครับการลดกลิ่นปากนะครับทาที่มือแล้วก็สูดเข้าไปแรงๆนะครับเพื่อให้สดชื่นนะครับทาบวมนะครับแล้วก็หลังจากคนที่ในคนที่สูบบุหรี่นะครับเนี่ย ที่สำคัญเลยนะครับเรารู้พวกนี้ก็ตามนะครับแต่สิ่งที่ทุกท่านหยิบยกสิ่งจากสิ่งเหล่านี้ไปให้ลูกค้าที่ยังไม่รู้จักได้เห็นอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ครับไม่ว่าจะเป็นการเหมือนกับเขาเรียกว่าสาธิตหรือทำให้เห็นนะครับอย่างเวลาปวดหัวนะครับหยิบยกหยิบขึ้นมาแล้วก็มาทาทานวดนะครับหรือว่านะครับคุณรับประทานชาอยู่แล้วก็หยดไปในชาสักหนึ่งหยดนะครับหรือว่าอยู่ดีๆหยิบขึ้นมาแล้วก็แกะหน้ากากอนามัยแล้วก็มาหยดใส่ด้านในที่คุณ สวมใส่ตรงจมูกนะครับเพื่อให้ให้เขาได้เห็นนะครับเนี่ย ครับอย่างตัวดิฉันเองนะครับก็ได้เคยมีประสบการณ์ตรงก็จะจะเป็นเทรนเนอร์ของตัวโยคะใช่ไหมครับก็อย่างถ้ามี นักเรียนมาเรียนนะครับก็จะทาที่ไหล่ที่คอแล้วก็มีนวดเบาๆให้ก็เขาจะรู้สึกดีครับแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายครับเนี่ย
그래서 항상 페퍼민트를 상비하고 가지고 다니면서 소비자분들을 만날 때마다 이 대문을 꼭 하시면 좋습니다.
พยายามฝึกนะครับให้ทำให้เป็นนิสัยนะครับพกเปปเปอร์มินต์ติดตัวไว้นะครับ เวลาเจอคนที่ยังไม่รู้จักมันนะครับก็หยิบขึ้นมานะครับแล้วก็เอามา เหมือนสร้างเป็นสถานการณ์ต่างๆนะครับเนี่ย
어, 다음은 제가 상황별 멘트를 준비해 본 건데요. 한번 어, 따라해 보시면 좋을 것 같습니다. 한번 처음부터 끝까지 같이 읽어보면 좋을 것 같습니다.
ครับอ่าอันนี้ครับก็เอามาให้พวกเราอ่านตามกันนะครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะเปิดมาอ่านก็น่าจะเป็นเรื่องที่อ่าไม่สะดวกเดี๋ยวผมจะอ่านให้จบแล้วก็ทุกท่านก็อ่านไปพร้อมผมเริ่มเช็คแถเพียวด้วยครับว่าเออว่าว่าเราพกพาหยิบตัวและหยิบมาใช้ให้เห็นว่าคนที่อยู่ด้วยเขาสงสัยนะครับ เนี่ย
ยิ่งตอนนี้ต้องใส่หน้ากากอนามัยด้วย
어,너 가 그 거 뭐야? 이렇게 대부분 소비자들이 많이 이렇게 물어봅 니다.
ก็น่ามาหยอดใส่หน้ากากเวลาได้กลิ่นจะรู้สึก
사 용하고 있으면.
ครับถ้าเราหยิบมานะครับคนที่ไม่รู้จักนะก็ต้องมีตั้งการตั้งคำถามอยู่แล้วนะครับเนี่ย
สดชื่น
ครับนี่เป็นน้ำมันเปปเปอร์มินต์แบบที่กินได้ฉันใช้ทาน้ำหอมไม่ให้กินหลังกินข้าวไว้ทาปวดไหล่เวลามีอาการไซนัสอักเสบไว้ใช้สูดดมช่วยทำความสะอาดจมูกตอนนี้ยิ่งต้องใส่หน้ากากอนามัยด้วยก็นำมาหยดใส่หน้ากากเวลาได้กลิ่นจะรู้สึกสดชื่นมีคนเอาอันนี้ไปทำ shop in shop ด้วยนะครับเนี่ย ครับแล้วก็จะต้องมีคำถามต่อเนื่องเข้ามาใช่ไหมครับเฮ้ยเออมันมันดีเหรอมันได้ผลเหรอเนี่ย
어
ครับก็นะเธอจะลองไหมล่ะก็แสดงให้เขาดูเลยนะครับหยิบมาแล้วก็หยดใส่ที่หน้ากากนะครับแล้วก็ให้เขาใส่เข้าไปแล้วจะได้ได้กลิ่นนะครับเนี่ย แล้วก็พบมาจากสถานการณ์นี้ได้บ่อยๆก็คือพอหยดไปแล้วเนี่ยเขาไปดมโอ้ยกลิ่นมันแรงมันแรงนะเนี่ย แต่เรานะครับแล้วก็ผู้บรรยายเองนะครับก็ ตอบในลักษณะของเชิงของเชิงบวกนะครับเนี่ย ครับดิฉันก็จะตอบไปเพื่อ รับส่งนะครับคำคำคำถามนั้นนะครับในเชิงบวกก็คือก็เนี่ยกลิ่นมันแรงเนี่ยกลิ่นมันแรงดีเนี่ยใช้แค่หยดเดียวก็อยู่แล้วนะครับขวดหนึ่งมันได้มากกว่าร้อยหยดนะครับใช้คนเดียวสองสามเดือนกว่าจะหมดนะครับไหนๆก็ต้องใส่เราก็ต้องใส่หน้ากากเป็นประจำเราก็ไปใช้ดูมันดีมากๆเลยฉันเองก็ซื้อให้คนในครอบครัวใช้เหมือนกันเขาชอบกันหมดนะครับราคาก็ไม่แพงนี่เป็นราคาไทยก็ที่แปดร้อยสามสิบบาทเธอเจ้ากี่ขวดล่ะเนี่ย ครับจุดสำคัญครับอยากจะเรียนแจ้งให้ทราบก็คือเราหยิบมาแล้วนะครับทำยังไงก็ได้นะครับให้เขาเกิดความรู้สึกสนใจเนี่ย ครับแล้วก็ข้อที่สองครับก็คือสิ่งที่สำคัญก็คือแล้วจะลองเอาไปใช้สักกี่ขวดล่ะ เนี่ย บางทีนะครับถ้าเราดูจากหน้าตาของของคู่สนทนาครับว่าเขามีปฏิกิริยาในเชิงลบหรือเปล่านะครับเราก็แก้ให้มันเป็นบวกนะครับอย่างเมื่อกี้เรื่องกลิ่นก็เช่นเรื่องกลิ่นมันแรงดีนะครับก็แปลว่าแปลว่าแชร์อันเดียวก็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 อยู่แล้วนะครับหรือหรือต่างๆครับเนี่ย ครับเดี๋ยวถ้าเอาตัวนี้ไปใช้นะครับช่วยไปเปลี่ยนฟอนต์นิดนึงครับเพราะฟอนต์มันไม่น่าจะเข้ากันครับสระมันหายนะครับ ก็ลองทำตามนี้ดูครับในตารางครับเนี่ย
네,
ครับในหน้านี้แสดงให้เห็นว่านะครับคุณสมบัติของเปปเปอร์มินต์เนี่ยเขามีอะไรบ้างนะครับตามที่ได้ได้ระบุไว้นะครับแล้วก็กรณีนำไปสร้างกำไรขึ้นมากำไรขายปลีกขึ้นมาเนี่ยเป็นลักษณะโครงสร้างแบบแบบอย่างไรนะครับ เปปเปอร์มินต์เนี่ยเป็นจุดเริ่มในการสร้างการทำธุรกิจได้นะครับเป็นตัวเริ่มเลยครับถึงแม้จะเล็กๆนะครับแต่ว่าคุณสมบัติของเขาเนี่ยมีมีอยู่มากมายเนี่ย ครับอันที่สองก็เป็นเรื่องของโนนินะครับโนนิดีท็อกซ์ครับ โนนิดียังไงครับหลายๆคนพวกเราครับทุกท่านรู้ทราบดีอยู่แล้วนะครับเนี่ยและตัววิทยากรเองเหมือนกันครับท่านแนะนำให้ ลูกค้าของท่านนะครับเสริมโนนิเข้าไปครับจากการรับประทาน ผลิตภัณฑ์นะครับก็เกิดได้รับความประทับใจเช่นกันครับเนี่ย ครับ หลายๆคนนะครับ ผมเข้าใจว่าข้อมูลที่นู่นนะครับเขาตัวดีท็อกเนี่ยไม่มีโนนินะครับพอเสริมโนนิไปแล้วเนี่ยนะครับเท่ากับว่าเป็นการดีท็อกที่สมบูรณ์แบบนั่นเองเนี่ย ท่านแต่ทั้งนี้นั้นเนี่ยอยากให้ทุกท่านเนี่ยมามองที่คุณสมบัติของเขากันดีกว่านะครับไม่ต้องสับสนในเรื่องของรูปแบบโครงสร้างของผลิตภัณฑ์นะครับเนี่ย ลองมามองแบบนี้ดูก็แล้วกันนะครับว่าสำหรับบางคนที่ปฏิเสธนะครับการที่จะรับรับประทานเป็นชุดดีท็อกเลยนะครับ อย่างบ้านเราเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเลือกรับประทานโนนี้แยก อย่างเดียวก็ได้นะครับเนี่ย ตามชาร์ตที่ปรากฏนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนต่างๆนะครับที่นำมาผลิตนะครับก็มีประโยชน์มีคุณค่าครับเนี่ย ครับเราสามารถดึงนะครับส่วนคุณสมคุณค่านะครับจากส่วนต่างๆนะครับยิ่งพวกเปลือกนะครับเปลือกเขาก็มีคุณค่านะครับเนี่ย โนนี้ของเรานะครับย้ำว่ามีทั้งลำต้นใบรากเมล็ดดอกนะมีทุกส่วนที่มาสกัดมาจากโนนี้ครับเนี่ย หรือนะครับท่านอาจจะเลือกรับประทานเป็นแค่เป็นโนนี้กับโปรจีนายก็ได้นะครับเนี่ยครับบางคนครับในหลายๆคนเนี่ยมีเขาเรียกว่าร่างกายภายในเนี่ยมีอาการ อักเสบนะครับแต่ไม่สามารถที่จะ กำจัดออกมาจากร่างกายได้นะครับก็ใช้ตัวโนนิเนี่ยครับเป็นพระเอกในการเข้าไปช่วยแก้ไขครับเนี่ยครับแล้วใช้ตัวโปรจีนายเนี่ยมาช่วย support ครับในการ กำจัดในเรื่องของภาวะอักเสบที่มันค้างอยู่ภายในร่างกายได้ก็จะยิ่งดีขึ้นครับ ครับไปดูในเรื่องของข้อมูล จากหลายๆคนที่เขาลองใช้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้โนนี้แล้วนะครับก็มีเรื่องของดูแลในเรื่องไปแก้ไขเรื่องการขับถ่ายได้ด้วยนะครับดูแลในเรื่องของน้ำหนักนะครับลดน้ำหนักได้ด้วยนะครับเนี่ย ครับแล้วก็ถ้าไปดูรายละเอียดนะครับในเคสต่างๆที่ใช้โนนินะครับเพื่อดูแลแก้ไขป้องกันในเรื่องของอาการต่างๆจากที่มาโดยเฉพาะพื้นฐานมาจากการอักเสบแล้วนะครับมีคนที่ได้รับประโยชน์จากตรงนี้เยอะมากเลยนะครับเนี่ยครับอันนี้ครับขอขออนุญาตไม่ให้พวกเราสับสนกันนะครับก็เราเรียกว่าโนนิดีท็อกตามแบบที่เขาเรียกกันแล้วกันก็จะมีโนนิโปรจีนายแล้วก็วิธีการผสมก็ตามที่เห็นนะครับเนี่ย ประทานนะครับมาเพื่อเป็นการกำจัดนะครับสิ่งที่เป็นภาวะอักเสบภายในร่างกายนะครับก็รับประทานคู่กับโปรจีนายในตอนเย็นห้าสองครับเนี่ย ครับหรือถ้ารู้สึกว่านะครับมันยัง ไม่ไม่เพียงพอนะครับยังอยากจะได้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วมากกว่านี้นะครับถ้าอาจจะเพิ่มปริมาณของการรับประทานโปรจีนายเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับเนี่ยหรืออยากจะไปขอดูไปค้นดูนะครับข้อมูลที่เป็น reference นะครับใน Asia Real Story ก็ได้นะครับว่ามีคนใช้แล้วนะครับได้เกิดผลลัพธ์ต่างๆยังไงครับเนี่ย ครับก็โดย base แล้วนะก็เป็นใช้เป็นโนนี้สามสิบขวดนะครับเป็นโปรจีนายห้ากล่องนะครับหรือเลือกเพิ่มเติมได้ตามลักษณะของของของคนที่รับประทานนะครับปรับได้ตามความเหมาะสมครับเนี่ยอย่าไปประมาทนะครับในภาวะคนที่ไม่เหมือนเรานะครับในคนที่มีปัญหาในเรื่องของตับนะครับถ้าตับนะครับมีปัญหาด้วยสาเหตุการต่างๆก็ขอให้ลดปริมาณจากที่เขาให้มาเนี่ยลงนะครับ ครับอันนี้เอาโนนี้ไปนะครับไป adapt เป็นสบู่ นะครับ ครับหลายๆคนเคยสังเกตดูเวลาเรากินโนนี้แล้วอ่ะตรงตรงก้นมันจะเหมือนเป็นตะกอนคล้ายๆเป็นตะกอนนะครับเป็นข้นๆความข้นมันเอาตรงส่วนนี้ไปใช้ในการส่วนผสมในการทำสบู่ก็ยิ่งดีครับ ครับสูตรเขาก็เหมือนกันครับเอาใช้เบสสบู่กลีเซอรีนนะครับร้อยกรัมนะครับเอามาเหมือนเอามาต้มใช่ไหมครับถ้าคนทำเคยทำสบู่เป็นนะครับแล้วก็ผสมโนนี้ครับเนี่ย บางทีมันอาจจะต้องใช้เวลาแข็งตัวนานนะครับก็อาจจะต้องทิ้งไว้ถึงทั้งวันเลยนะครับมากกว่ามันจะเริ่มแข็งตัวนะครับเนี่ย ครับตัวนี้ครับที่ลองใช้มาแล้วได้เห็นผลได้ดีเลยก็คือแก้ไขในคนที่มีปัญหาผิวอักเสบครับเนี่ย ครับอ่ะบ้านเขาจะเรียกว่าอาไซเบอรี่บ้านเราก็คือมิซิก้านั่นเองนะครับครับเหมือนกับที่เราทราบกันครับตามที่เราข้อมูลข้อมูลที่เราเรียนก็คือนะครับเป็น superfood นั่นเองนะครับ ครับตามในภาพที่เห็นนะครับมาดูด้วยกันนะครับเราจะรับประทานร่วมกับน้ำก็ได้นะครับหรือเอามาใส่นมนะมิซิก้าบวกนมนะครับไอศครีมนั่นเองนะครับมิซิก้านมปั่นกับน้ำแข็งก็สมูทตี้ถูกไหมครับเนี่ย มีคนเอาไปลองทำเป็นสมูทตี้นะครับที่ปั่นกับน้ำแข็งครับก็อร่อยครับเนี่ย ครับหรืออย่างที่เราเคยรู้กันนะครับนำไปมาร์กหน้านะครับหรือจะนำไปผสมกับโยเกิร์ตนะครับก็อร่อยครับเนี่ย ครับหรือถ้าต้องการผลลัพธ์นะครับที่อ่า ที่เข้มข้นขึ้นนะครับที่ชัดเจนขึ้นครับรวดเร็วขึ้นก็เอาไปผสมกับโนนี้รับประทานได้ครับเนี่ย เขาเรียกว่าจุดสำคัญสำคัญนะครับของประโยชน์นะครับของตัวอาซาเบอรี่นั่นเองครับ มีทั้งหมดสี่ข้อข้อแรกก็คือมันมีสารอาหารนะครับที่ร่างกายจำเป็นมากๆเลยครับห้าตัวนะครับมันสามารถเพิ่มประสิทธิภาพพลังให้ร่างกาย stamina ก็เหมือนกับเพิ่มเพิ่มพลังพลังพลังม้าครับอ่าคือคำว่า stamina ในในที่เกาหลีเนี่ยเขามันแปลว่าเหมือนเพิ่มพลังทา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 งเพศครับเพิ่มสมรรถภาพทางเพศให้ครับพอถ้าเราพูดว่า stamina กับผู้ชายเนี่ยผู้ชายก็ส่วนมากก็จะไม่ปฏิเสธครับหลายๆคนครับที่คุยกันแบบให้พูดกับผู้ชายครับถ้าพูดถึงคำว่า stamina แล้วเนี่ย stamina แล้วเนี่ยเขาก็จะเข้าใจครับแล้วก็อยากจะลองกินเนี่ยแล้วแต่บางคนบอกว่าเฮ้ยถ้าพูดถึงพลังในเรื่องสมรรถภาพทางนั้นนะผมเตะปี๊บดังอยู่แล้วอ่าทางนั้นเราก็บอกเขาไปว่าถ้าเตะแล้วมันมันดังด้วยกระเด็นไปไกลกว่าเดิมเอาไหมล่ะกินในตัวนี้สิครับจุดสำคัญที่เราสามารถหยิบยกขึ้นไปอ่าไปเล่าให้เขาฟังได้ครับว่าเราใช้นะครับส่วนผสมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเปลือกเมล็ดนะครับแล้วก็ผ่านการสกัดด้วยระบบเยือกแข็งนะครับไม่ให้สารอาหารมันสูญเสียไปครับเหมือนคุณกินของสดๆเลยครับเนี่ยครับอยากให้ทุกท่านเข้าใจตรงกันครับว่าคำว่าอาไซเบอรี่เนี่ยมันก็ไม่ใช่คำใหม่ในบ้านเรานะครับแต่อาไซเบอรี่ครับเราสามารถดึงคุณค่าของอาไซเบอรี่ออกมาได้ทั้งหมดหรือเปล่าบางของบางยี่ห้อไม่สามารถดึงมาได้อย่างเช่นอาไซเบอรี่ที่เป็นผงนะครับเป็นน้ำนะครับเป็นรูปแบบอื่นๆนะครับอาจจะไม่ได้ใช้การสกัดด้วยระบบเยือกแข็งแบบเราเพื่อรักษาคุณค่าของของมันก็ได้ครับเนี่ยครับอย่างตัววิทยากรเองครับก็จะมีการให้ข้อแนะนำกับทางลูกค้าบ่อยๆครับว่าไหนๆจะเสียเงินทั้งทีแล้วกินของที่มันมีประโยชน์จริงๆได้รับการยอมรับจริงๆสินะครับอ่าคุณกินแบบนี้แต่ของอย่างอื่นเนี่ยเขาผลิตแล้วเนี่ยคุณค่าของอาหารที่คุณได้มันไม่เท่าอันนี้นะเนี่ยในเรื่องของความความสำคัญของของสุขภาพร่างกายของตัวเองเป็นของที่คุณต้องเสียเงินเองและกินเข้าไปเข้าปากเองเพื่อไปดูแลตัวเองคุณจะไม่ยอมซื้อของดีๆกินเลยเหรอครับก็พยายามสื่อสารนะครับให้เราให้คู่สนทนาได้เห็นว่าเราเกิดความเชื่อความมั่นใจในระบบในคุณค่าและระบบการผลิตตัวนี้จริงๆครับเนี่ยก็อีกอันหนึ่งถ้าทุกท่านอยากจะเอามาเทียบเคียงนะครับเป็นตัวอย่างหยิบยกให้กับคู่สนทนาได้ฟังครับให้ลูกค้าได้ฟังก็คือข้อมูลต่างๆของการกินอาไซเบอรี่จาก Real Story ครับเนี่ยครับแล้วก็เหมือนกันครับถ้าได้กินกับตัวโนนี้ด้วยนะครับมันก็จะยิ่งได้ผลลัพธ์มาที่เขาเรียกว่ามากกว่าคูณสองคูณสามเลยทีเดียวครับเนี่ยครับแล้วก็ตัวอาไซเบอรี่ครับก็มีคุณสมบัติอีกตัวหนึ่งครับคุณประโยชน์ครับเสริมสร้างให้อวัยวะภายในทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยครับย้อนไปดูข้อมูลหน้าเมื่อกี้กันครับว่ามันมีสารอาหารห้าตัวซึ่งมีประโยชน์และเป็นสิ่งที่ร่างกายและอวัยวะในร่างกายจำเป็นต้องใช้ครับ ครับคู่สนทนาของเราหรือลูกค้าของเราแน่นอนครับเขาจะต้องการอยู่แค่สองเรื่องก็คือหนึ่งสุขภาพสองคือการควบคุมน้ำหนักการลดน้ำหนักนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราหยิบยกจุดสำคัญสำคัญมามาบอกเขาน่าจะเป็นเรื่องที่สื่อสารได้ง่ายที่สุดครับเนี่ยต่อไปเป็นแม็กโปรครับ Maximum Protein ครับอย่างที่เราทราบอยู่แล้วด้วยว่านะครับแม็กโปรของเราเนี่ยมันมีข้อแตกต่างจากตัวโปรตีนอื่นในตลาดอย่างไรครับ ครับมันมีขั้นตอนการผลิตนะครับโดยทำให้นะครับเวลาเรารับประทานไปแล้วเนี่ยเกิดการดูดซึมนะครับได้เข้าสู่ร่างกายแล้วนำไปใช้ประโยชน์ได้ได้ได้ง่ายขึ้นครับไม่ไม่หลงเหลือครับเนี่ยครับตัววิทยากรเองครับก็มีทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการออกกำลังกายใช่ไหมครับก็ได้มีความรู้มีประสบการณ์ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องของการใช้โปรตีนต่างๆนะครับเพื่อเสริมสร้างสำหรับคนออกกำลังกายครับเนี่ยตอนนี้มารู้นะครับแต่ตอนนั้นไม่รู้แล้วก็ไม่รู้จะกลับไปบอกกับทางลูกค้ายังไงครับคนที่เข้ามามาเรียนนะครับว่าการเลือกกินโปรตีนที่ไม่ไม่ได้คุณภาพเนี่ยครับมันจะมีผลกับตับแล้วก็ไตและสิ่งที่จะสะท้อนให้เห็นก็คือผิวจะมีปัญหาครับเนี่ยได้เห็นมากับตาตัวเองครับสำหรับคนที่ออกกำลังกายแล้วกินโปรตีนของที่อื่นเนี่ยแล้วเพื่อให้ร่างกายมันมีมีกล้ามมัน firm มันกระชับแต่เป็นการเข้าไปทำร้ายตับไตนะครับบางคนก็หน้าหน้าแสดงออกทางสีหน้าทางสีของหน้าเลยว่าหน้าหน้าดำนะครับเพราะเนื่องจากข้างในไม่แข็งแรงนะครับแล้วก็นอกจากปัญหาผิวแล้วที่จะเกิดขึ้นเนี่ยครับจนพอได้เริ่มเข้าใจในเรื่องของส่วนประกอบที่มาที่ไปของโปรตีนหรือโปรตีนต่างๆเนี่ยนะครับก็ได้คุยกับลูกค้าว่าครับคุณอยากจะได้แค่กล้ามกระชับอย่างเดียวหรือเปล่าคุณก็กินของอย่างอื่นไปนะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ทั้งกล้ามเนื้อรูปร่างกระชับและสุขภาพด้วยคุณก็ต้องกินของเราครับเนี่ยเนื่องจากนะครับมามีประสบการณ์ในเรื่องของการการใช้โปรตีนเกี่ยวกับในหมู่คนออกกำลังกายเนื่องจากทำงานแบบนี้แล้วนะครับจากพอได้ลองแม็กโบของ Synergy แล้วเนี่ยไม่เคยได้เจอปัญหาว่าคนกินแล้วมีปัญหาครับแต่ได้ยินปัญหาบ่อยๆที่เกิดขึ้นจากคนที่ออกกำลังกายแล้วกินโปรตีนของที่อื่นที่อื่นนะครับมีมาได้ยินมาตลอดครับเนี่ยบางตัวนะครับก็มีส่วนผสมของสารเคมีเลยนะครับของยี่ห้ออื่นนะครับซึ่งแน่นอนครับมันเข้าไปทำร้ายในเรื่องของตับเรื่องของไตครับเนี่ยครับแต่สิ่งสิ่งที่สำคัญของ Synergy ของแม็กโปร Synergy ก็คือมันเข้าไปกระตุ้นการการเปลี่ยนไขมันให้เป็นกล้ามเนื้อได้รวดเร็วมากๆเลยครับแล้วถ้าเรามารู้จักแม็กโปรแล้วนะครับถ้าเราเอาไปรู้จักแม็กโปรเอาไปรู้จักโนนี้เอาไปรู้จักมิซิก้าด้วยเนี่ยแล้วไปกินด้วยกันมันไม่ยิ่งดีกว่าเหรอครับก็ตัวนี้นะครับเรานำแม็กโปรมามาร์กหน้านะฮะ
네.
ก็แรกๆก็ลองทำดูแล้วก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันเนาะเนี่ยครับแต่นะครับความแปลกนะครับในการเอาของกินเนี่ยมามาร์กหน้าเนี่ยแต่พอเอาไปทำแล้วเนี่ยมันมันได้ผลลัพธ์นะครับที่ที่แปลกกว่าที่ดีกว่าครับเนี่ยเราจะทำที่บ้านนะครับมาร์กหน้าเราเองนะครับหรือแล้วเราจะไปแนะนำนะครับให้ลูกค้าเราคนรู้จักเราเนี่ยได้มาร์กหน้าเขาด้วยนะครับก็ยิ่งง่ายครับเนี่ยครับหลายคนเข้าใจว่าบ้านเราก็มีการลองทำมาแล้วใช่ไหมครับถ้าทำแล้วจะสังเกตว่าพอเราทำแล้วเนี่ยโทนของผิวเนี่ยจะจะสว่างขึ้นจะใสขึ้นนะครับแล้วก็ผิวหน้าที่ได้รับหลังจากมาร์กแล้วเนี่ยมันจะเต่งเต่งตึงครับเนี่ยครับก็ขั้นตอนนะครับขอเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับตามที่เห็นเลยครับเนี่ยขั้นตอนสำคัญครับก็คือการผสมให้เข้ากันนั่นเองครับเนี่ยคือนะครับเทคนิคก็คือว่าผสมให้เข้ากันไม่พอนะครับแต่ต้องผสมให้มีความมีความหนืดพอที่จะให้เขาเกาะอยู่บนหน้าเราได้ไม่ไม่ไหลลงมาครับเนี่ยครับถ้าลูกค้าเราครับเขามีมาร์กอยู่แล้วเขาบอกเขาใช้เป็นประจำอยู่แล้วเราเอาตัวนี้ไปทาทับบนมาร์กเขาก็ยิ่งดีครับเนี่ยอย่างตัววิทยากรเองท่านก็จะมีประโยคที่เอามาโปรโมทบ่อยๆนะครับว่าไอเนี้ยไอแม็กโปรเนี่ยมันดีมากๆเลยกินก็ดีนะครับเอามามาร์กหน้าก็ดีนะครับเพราะว่าส่วนผสมนะครับมันมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจากนั้นครับพอเราผสมแล้วย้อนกลับมาที่วิธีการมาร์กอีกครั้งหนึ่งนะครับใช้แปรงทาหน้าทิ้งไว้ประมาณยี่สิบนาทีนะครับแล้วก็หลังหรือพอมากกว่านั้นนะครับถ้ารู้สึกว่าเริ่มแห้งตึงแล้วนะครับก็ให้ล้างออกด้วยน้ำอุ่นครับหรือท่านจะเพิ่มมาเพิ่มเพิ่มสูตรไปได้อีกก็คือนอกจากเอาแม็กโบมามาร์กหน้าแล้วตอนผสมแม็กโบกับน้ำที่จะมาร์กหน้าเนี่ยใส่โนนี้ไปได้ใส่มิซิก้าไปได้อีกนะครับใส่ในมาร์กนะครับเนี่ยดูความหลากหลายอันหนึ่งก็คือเอาตัวแม็กโบมาทำขนมปัง
어
ครับดูเขาเรียกว่าดูตามสูตรที่เขาอะไรนะที่ที่ต้องเตรียมนะครับก็ถั่วต่างๆที่ท่านที่ท่านชอบนะครับนมนะครับไข่แดงนะครับเนี่ยครับผสมกับไข่แดงนะครับใช้ประมาณสี่ช้อนนะครับผสมกับไข่แดงตีเข้ากันนะครับเนี่ยครับก็ตีไปเรื่อยๆครับตีจนมันเปลี่ยนสีนะครับแล้วจนเป็นออกมาในรูปของเมอแรงครับมีความหนืดนะครับเป็นเหมือนเวลาเราเรายกไม้ตีขึ้นเนี่ยมันจะต้องหนืดๆนะเป็นหยดเหมือนสามเหลี่ยมครับเห็นไหมในรูปครับต้องมีความหนืดพอพอดีครับเนี่ยท่านบอกว่าอย่าใส่ส่วนประกอบที่เป็นพวกถั่วอะไรอะไรอะไรพวกนี้ลงไปทีเดียวนะครับค่อยๆใส่ตีใส่ตีใส่ตีผสมทีละหน่อยครับเนี่ยเขาบอกว่าให้ก่อนจะเทใส่ในถาดให้มีแผ่นขาวๆรองอ่ะผมไม่ไม่ไม่ทราบว่าแผ่นอะไรนะครับแต่แต่มองไปพร้อมกันนะครับผมทำกับทำอาหารไม่เป็นครับแผ่นนั้นรองด้วยครับแล้วก็เทไปนะครับ แล้วพอใส่ในแม่พิมพ์ถาดพิมพ์แล้วเนี่ยให้ไล่ฟองให้ยกยกวางยกวางเคาะเคาะครับให้ฟองไล่ฟองมันออกแล้วก็ค่อยเอาไปใส่ในเตาอบครับใช้ความร้อนแปดร้อยแปดสิบ สามสิบนาทีแล้วหกสิบ สิบห้านาทีครับเนี่ยพอเสร็จแล้วหน้าตาเขาก็จะออกมาในในรูปแบบที่เห็นนะครับ อ่าลองทางวิทยากรลองทานดูแล้วครับก็อร่อยรสชาติดีครับแล้วก็ไม่ อ่าไม่เหนียวเกินไปครับเนี่ยครับหลายๆคนอาจจะเจออุปสรรคครับในเรื่องของการ ลูกค้าชอบกินแต่กินไม่ได้เพราะรสชาติมันไม่ดีมันรับในรสชาติไม่ได้ก็ลองแนะนำทางเลือกแบบนี้ให้เขาก็ได้ครับ
네, 제가 준비한 강의는 여기까지입니다. 감사합니다.
ครับขอบคุณทุกท่านที่ ได้มาใช้เวลาร่วมกันครับสิ่งที่เตรียมไว้ก็มีอยู่เท่านี้นะคะขอบคุณมากๆครับทุกท่าน
เรียนถามได้เลยไหมคะคุณเก
อ๋อคุณเดียก่อนใช่ไหมครับมีสองท่านเนาะ
ค่ะ
อ๋อก็เอาเชิญครับ
เมื่อกี้พอดีจดไว้ที่บอกว่าชุดโนนิดีท็อกอะค่ะ อ่าถ้ามีปัญหาตับนี่ต้องลดปริมาณลง ใช่ไหมคะมีปริมาณที่พอจะแนะนำไหมคะ
ครับ ถ้าเมื่อกี้พี่พี่เดียใช่ไหมคุณเดียถามมาก็เราปรับแน่นอนครับสำหรับคนมีปัญหาเรื่องตับนะครับแต่ก็ต้องทำทานร่วมกับน้ำใช่ไหมครับ เราอาจจะทานเป็นขวดหนึ่งสามวัน ขวดหนึ่งสองวันโดยทานกับน้ำเช่นเดิมครับ
그래 서
ครับ ในตัวโปรตีนเมื่อกี้ที่บอกว่าให้รับประทานไปด้วยกันใช่ไหมครับกับตัวตัวโนนี้นะครับเพราะว่าเนื่องจากตัวโปรตีนเนี่ยมันมี B วิตามิน บี หก กับ B B B บี สอง บี สอง นะครับมันเข้าไปดูแลในเรื่องของตับนะครับถ้าเรารับประทานโปรตีนเสริมไปด้วยเหมือนที่แนะนำไปเนี่ยก็น่าจะเข้าไปซ่อมแซมดูแลตับได้ด้วยได้โดยตรงครับเนี่ยก็บางครั้งเนี่ยถ้าเรารับประทานแล้วในภาวะที่น้ำไม่พอเนี่ยก็จะรู้สึกเหมือนเขาเรียกว่าริมฝีปากแห้งนะครับ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จิบน้ำครับนั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าให้รับประทานร่วมกับน้ำด้วยครับเวลารับประทานเนี่ย ผมผมขยายคำถามนิดนึงนะครับตัวที่ไปกระทบกับตับในภาวะในคนที่มีภาวะตับทำงานไม่ดีหรืออะไรพวกนี้ใช่ไหมครับมันมีอะไรถึงไปกระทบกระทบกับตับใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะในตัวของโนนิพลัสนะคะ
จะก็ ก็เหมือนกับการ รับประทานยารับประทานอะไร อะไรพวกนี้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโนนี้ก็เช่นกันครับในคนที่ตับทำงานไม่ดีเราต้องมาย้อนมาดูก่อนครับว่าตับมันทำหน้าที่อะไรใช่ไหมครับครับตับพอรับประทานไปเยอะเนี่ยตับเขาก็จะทำงานหนักนะครับตับเขามีความหนึ่งหนึ่งในหน้าที่หลักของตับก็คือในการกำจัดพิษถูกไหมครับอ่าพอตับเนี่ยมาความสามารถของเขาเนี่ยมันกำจัดพิษไม่ดีอยู่แล้วเพราะตับมันแย่ในคนคนนั้นเนี่ยนะครับยิ่งกินตัวโนนี้เข้าไปมันไม่ได้ไปช่วยในการกำจัดพิษนี่นะมันก็พยายามที่มีปฏิกิริยาที่ไปสร้างเกี่ยวกับเรื่องของเวลาเรากินโนนี้เข้าไปด้วยตับมันก็จะทำงานหนักกว่าเดิมพูดง่ายๆครับเพราะตับทำงานหนักกว่าเดิมแล้วเนี่ยก็จะมีปฏิกิริยาที่เราสามารถสังเกตได้เช่นหน้าบวมครับ นะครับถ้าคุณถ้าคนที่มีปัญหาตับแล้วกินโนนี้ไปเยอะๆแบบที่วิทยากรบอกอ่ะน่าจะบวมน่าจะดำนะครับแล้วก็หรือในคนเขาเรียกว่าคนป่วยเลยนะครับก็เมื่อกี้คุณใจบินก็เสริมมาว่าค่อยๆกินในปริมาณน้อยๆโดยกินผสมกับน้ำนะครับในกลุ่มคนเหล่านั้นจะดีที่สุดครับเนี่ยผมผมกำลังจะเรียบเรียงคำถามให้ให้อาจารย์นะครับว่าหนึ่งคือที่ผมจับใจความได้ว่ากินเป็นขวดเนี่ยมันกินเหมือนเกาหลีใช่ไหมครับแต่ว่าพอเมื่อกี้ท่านอาจารย์ได้เล่ามาว่ากินเหลือพอเว้นไปสองขวดนะครับวันละขวดสองวันแล้วเนี่ยนะครับมีมีการกระทุ้งก็ก็ก็ตามนะครับแต่ว่าหลังๆมาอาจารย์ลดเหลือกินแค่วันละหกสิบแต่กินวันละสองสามครั้งถูกไหมครับกินแบบนี้ได้ได้
ถูกต้องค่ะ
ได้ใช่ไหมอะไรอย่างนี้ให้ถามแบบนี้หรือเปล่าครับ
แล้วคือถามด้วยอยากจะรู้จักเคสของเกาหลีถ้าเขามีอาการปวดเข่าอย่างนี้ค่ะเขากินอย่างไรมีเคสที่ได้ผลยังไงบ้างอะไรประมาณนั้นนะคะขอบคุณมากค่ะ
ข้อมูลที่อาจารย์คุณจบินนะครับทวิยากรสนับสนุนข้อมูลที่อาจารย์เมื่อกี้ได้แชร์มาด้วยนะครับว่าที่กินรับประทานแรกๆวันละขวดนะวันที่สองก็ขวดหนึ่งอะไรก็ก็ตามนะครับก็เป็นเรื่องของการรับประทานไปแล้วมันเห็นเอฟเฟกต์ในเรื่องของการกระทุ้งการสะท้อนออกมานะครับในเรื่องของตัวเข่าใช่ไหมครับที่มันมีการอักเสบนะครับแต่มันยังไม่ถูกผลักถูกดันออกมานั่นเองนะครับแล้วก็การตัดสินใจที่จะลดปริมาณลงก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับก็แต่การลดปริมาณลงแล้วจะดีขึ้นมากน้อยเนี่ยแล้วแต่คนอย่างที่เกาหลีคุณจาบินก็เล่าให้ฟังว่าบางคนกินถึงขนาดว่าขาขาขานะครับขามีการอักเสบนะครับกินไปสองอาทิตย์ก็ยังไม่รู้สึกอะไรยังไม่มีอาการกระทุ้งไม่มีอะไรเลยแต่พอสัปดาห์ที่สามอาทิตย์ที่สามถึงมีอาการบวมขึ้นมานะครับปวดบวมเหมือนเหมือนที่บอกเลยนั่นแปลว่าภาวะที่มันอักเสบที่มันไปไปเก็บไปรวมไปกระจุกเอาไว้เนี่ยมันถูกถูกผลักดันถูกขับออกมานะครับพอแล้วพอเขาสังเกตได้ถึงจุดนี้เขาก็ลดปริมาณลงเหมือนที่อาจารย์ได้ทำนะครับอันนี้สนับสนุนข้อมูลที่บอกนะครับลดลงแต่ไม่เลิกนะครับลดลงนะครับลดปริมาณลงแต่ไม่เลิกแล้วก็รับประทานไปเรื่อยๆจนสัปดาห์ที่สี่ก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นและจนปัจจุบันก็ก็หายหายดีนะครับเนี่ย
ขอบพระคุณมากนะคะคุณจันจาบินแล้วก็
ครับครับ ครับมีท่านใดต่อไหมครับ
ท่านวิทยากรนะคะแล้วก็น้องเคค่ะ
ครับแต่คุณมับจะมี